สิ่งที่คุ้มครองเราศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะโยมนะไม่ใช่เครื่องรางของขลังนะพระองค์บอกอะไรรู้ไหมกายคตาสติมีสติอยู่กับกายเอาจิตวางไว้ที่กายพระองค์บอกว่ามารผู้มีบาปจะทำอันตรายเธอไม่ได้เห็นนะเราไม่รู้เคล็ดลับของ
กาลครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉัน บทหนึ่งบทในนั้นมีผู้ประพันธ์คือฉันและเธอ เนื้อความข้างในได้กล่าว
หน้า สด ทำไมไม่คิดจะทาแป้งให้ขาวหน่อย ปัดขนตาเล็กน้อย เติมคิ้วให้คม
ของแท้ไม่จำเป็นต้องวิ่ง เพราะตัวจริงอะอยู่นิ่งๆมันก็มีค่าเว้ย
Aku buka cerita kisah empat sekawan dan raya orang Iban padu macam pahlawan, semua dari Sarawak. Kisah ini bermula.